สวัสดีครับ วันนี้ ส่งมอบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ Isuzu FXZ 360 นะครับ ก่อนวันหยุดนะครับ ส่งมอบอีกหนึ่งพ่วงนะครับ FXZ 360 หล่อๆนะครับ บรรทุกน้ำตาลซิ่งนะครับคันนี้ ขอบคุณ ศรีพรกิจทรานสปอร์ตนะครับ ที่ให้การสนับสนุนอู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอู่มุ่งเจริญนครปฐม วันนี้ส่งมอบ ก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 28 ธันวานะครับ อยากได้รถสวยๆคุณภาพดีจากอู่มุ่งเจริญไปใช้ติดต่อเบอร์โทร 034-291 ไฟท้ายสแตนเลสนะครับ ไฟท้าย LED 19 หลอดนะครับ คันนี้จะเป็น ประตูท้ายอลูมิเนียมนะครับ วิ่งบรรทุกน้ำตาลนะครับ สัญญาณขาดหายนะครับ กันชนแป๊กกันชนข้างเป็นสแตนเลสนะครับ ที่ตั้งอู่มุ่งเจริญนครปฐมอยู่ที่เลขที่ 146 หมู่ 14 ตำบลทับหลวง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ คันนี้จะเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมไว้ด้วยนะครับผมลูกค้าท่านใดจะต่อรถไว้ใช้ในกิจการของท่านในต้นปีหน้านะครับ พุทธศักราช 2563 นะครับ ติดต่ออู่มุ่งเจริญนครปฐมนะครับ คันนี้ก็จะเป็นศรีพรกิจทรานสปอร์ตนะครับคันนี้ ขอบคุณ เฮเจี๊ยบนะครับขอบคุณเสี่ยหมูนะครับ ศรีพรกิจทรานสปอร์ตนะครับ ที่ให้การสนับสนุนอู่มุ่งเจริญนครปฐมด้วยดีเสมอมานะครับ ขอสิ้นสุดการแพร่ภาพสดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้ชมคันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ